เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ HacLiT วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Valorant กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาเล่น Rank กันนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผม Rank Gold 2นะครับ นะ ไม่ต้องพูดแล้วนะฝีมือระดับอย่างเงี้ย ด่านที่เราเล่นเป็นด่าน Spring ซึ่งไม่มีใครเล่น ผมจะเล่นอันนี้ให้แล้วกัน หรือยังไง เสกเหรอ มีคน เอาจะเสกไหม จะเสกไหมงั้นกูเสกให้นะ
I am both shield and sword.
<laughs> ทุกทีผมจะเล่นเป็นตัว ไอ้นี่นะ เป็นตัวเซต ไม่ก็เป็นตัวบุก ก็จะเป็นพวก Duelist ก็จะเป็นนี่ ประมาณไอ้พวก Last Lena อะไรพวกเนี้ย Jett Phoenix อะไรเนี่ย แต่เสกก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการเล่น Rank นะ เพราะมันต้องช่วยในทีมแล้วก็ เอาบิมมา บิมบิมบิม บิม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 เอาบิม เอ้า อ๋อไม่เอาบิมมาโยม เกม Rank เนี่ย
<sighs> What hope do these criaturas have? I almost pity them.
จริงเสกควรจะถือ
Reloading.
พวกปืน ต้องเป็นปืนพกอย่างนี้ แล้วก็ต้องเป็นกำแพง เพราะกำแพงมีประโยชน์มากในการเข้าไซต์ นะ
There.
อันนี้ผมก็มาโซโล่คน เดียวไม่ได้มากับใครนะ
Let's rush.
ใครเปิดไมค์มั่งวะ โอ้ เปิดกันเต็มเลย Rotate B เหรอ ใช่ใช่ เราต้องเข้า B
Barrier created.
There.
One.
Tayo lang Sage Hill.
For you.
Enemy spotted.
Spike planted.
Enemy spotted.
No charges left. Here.
เฮ้ยเฮ้ย มีคน defuse มีคน defuse
One enemy remaining.
สวยสวยสวย
Heaven, heaven last.
Revealing area.
พอเราตัดได้มันก็จะเข้ามาได้นะ เมื่อกี้ถือว่าเล่นดีอยู่ผม ถือว่าฮิวอะไรดีอยู่
Oh, <laughs>
Yes.
อ๋อจะเป็นปืนพก
Sabihin nyo na kung Pinoy kayo para di na tayo mahirapan mag-call.
I'll show that brimstone proud.
Pinoy's number one!
Yan pala eh.
อะไรวะ โอ้โดนกันเองนะ
Barrier created. Enemy removed.
Nice, nice.
Our spike's down.
โอ้
Saan, saan, saan? Ah, side, side, side.
Inside.
Meron sa heaven na naka-shotgun yan. Diyan sa left side, Sage.
Heaven.
Nasa heaven dalawa, heaven dalawa.
Dalawa heaven, dalawa heaven, dalawa.
Player standing.
Yung spike ah, yung spike ah. Ayun o.
Nandun pala yung spike.
สวาเล
Ramps na, ramps na.
One enemy remaining.
Nice. Isa pa, isa pa.
Clutch.
เอ อ
Nice one!
Basic, ang dali.
นี่ครับ
Wala ba mahirap?
แล้ว <laughs> ก็หยิบปืนไป ก็ถือว่าดีเมื่อกี้ถ้าทาง ฝั่งนู้นหยิบ Vandal ผมไปก็เท่ากับ เขาก็จะได้โอกาสในการฆ่ามากกว่า เพราะฝั่งเรามันมี Vandal แค่คนเดียว
Let's start this party.
เพราะผมขึ้น Vandal ด้วย โอกาสมันเลยมาก วิธีเล่นก็ง่ายๆนะ ดู เช็คอะไรให้เพื่อน ถ้าเคลียร์แล้วเราก็เข้า
Healing you.
No info, no info.
Wall raised.
เฮ้ย
Gilid na sa gilid.
โอ้
Nice.
Nasa smoke kanina.
Oo.
One enemy remaining.
Nasa iyo yung spike ah, nasa iyo yung spike.
That's Sova. Plant ako, plant ako.
เมื่อกี้พลาดเองอะ น้ำแข็งไม่นี่ มัน
Omen care, Omen care.
There.
เฮ้ยคอดีมาก สวย
Nice.
Thank
Nice, salamat.
ตอนนี้ผมถือเป็นปืนพกไปแล้วกัน เพราะเดี๋ยวตาหน้าไม่มีขึ้นปืนกลอะไร ตายบ่อยมาก ตายทุกตาเลย แต่ assist ก็แลกมา กับ assist
Ano mid to, ano ba tayo saan?
คือวิธีการที่ไม่ ให้แรงลดก็
Keep them cornered.
Go, mid to B or mid to A?
ถ้าเราเล่น sup เราก็
Tara,
ควร
mid.
sup เพื่อนดีๆ
Ikaw.
Nagwala.
Ayun, kita nyo? Sa may pader.
Ah!
เฮ้ยเฮ้ยเปิด
Sa left side dito na.
Ay, corazón.
โหเปิดรูเมื่อกี้หัวเกือบแตก
Enemy spotted.
Meron yung sa, dun sa ano, hagdan sa hagdan.
เราเข้าได้เลยครับ
Nice. Meron pa isa.
Patay na, patay na.
Sage, plan, Sage.
Spike planted.
Okay.
Wall raised.
Oh, wait.
Joke's over! You're dead!
Okay, wala.
Here.
One enemy remaining.
Nice one.
Here.
สวย ขอปืนหน่อยโอเคโอ้เกือบ เดี๋ยวต้องซื้อปืนใหม่
Determined to die.
การใช้ปืนมันก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันของแต่ละปืนนะ อย่างแฟนทอมเนี่ยใกล้ๆเนี่ยวิ่งปาดยิงได้เลย
Take it.
ส่วน AK มันไกลๆอ่ะมีโอกาสที่จะฆ่าได้มากสุด เพราะ damage มันได้ตลอด ปิด mid อีกอะอุ๊ยได้ตัวหนึ่งสวย
Anong wall na ito?
อะไรอ่ะ มันปิดอะไรของมันนะ
Pro wall.
เราก็ไม่เข้าก็ดิเราเข้า A ดิ
Drone. Trap, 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 sugod.
You disappoint me.
Nice, nice, nice.
Nice, nice, nice.
ฮิวเองได้
Ito, naglalag ako. Naglalag ako. Naglalag. Ano, saan ako? Ay, wala ako.
Nasa mid ka, nasa mid ka.
Tara, tara, tara.
Barrier created.
Sa'yo spike ah.
Oh, pa-plant na ako.
โหทีมดีมากคือการเข้าอะไรคือโหสุดยอด ถือว่าตานี้อัดมาแล้วประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นตอนเช้าด้วยมั้งคนต่างชาติเล่นเยอะ มันอยู่ที่ฐาน
Remaining.
AK 2เหรออ๋อไม่
Isa na lang yun. AFK yung ano nila, Soba. AFK.
Sa base nila.
Oh,
โอเค
Nice.
enemy taken out.
เฮ้ย AK ขอ AK ไม่ วู้ได้
Never had a doubt. Let's keep it going.
โอ้ทีมนู้นเขาออกหนึ่ง
Anyone?
Kawawa naman sila, may AFK sila.
Tara, ito, ito.
เมื่อกี้ พูดถึงไหนนะ
Tara, A. A, A guys.
อ๋อปืน <laughs> หยุดพูดก่อนได้ไหมเพื่อนโถ พวกนายขัดเราอะ คือปืนแต่ละปืนมันจะมีความแตกต่าง ระยะได้เปรียบ ต่างกันนะAK มันไกลๆมัน แบบ
Continue to overwhelm them.
damage มันจะคงตลอดนี่ ดูกด เวลากดซื้อเราสามารถดูได้เลย ทีมบุก เวลาเล่นถ้าทีมเราสามารถไวได้เราไวได้เลย นี่แบบเดินเข้าไวอย่างเงี้ย เนี่ยโหชอบมาก เนี่ยแล้วก็พลิกดูทีละคน
Plant na ka.
Sure, sure.
Prepare for hellfire!
Barrier.
One enemy remaining.
Bigger they are, the harder healing you.
Nice.
ถือว่าเพื่อนเดินมาพอดี
Thanks.
โชคดีไปเกือบ ละ
This is why we are a team.
โหโซว่ายังไม่ตายเลย สุดยอด ฮะ โหเล่น AK ไม่เล่น Phantom เลย เห็นไหมครับคนส่วนใหญ่เขาจะเล่น AK กันเพราะ damage มันดีกว่า
Tara, tara, mid.
ถ้าคุมดีๆก็เล่นได้เลย เนี่ยแค่2นัดอะเปี้ยงๆได้ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ไม่รู้ได้เปล่านะ ปิดอีกแล้ว โอ้
Hindi ko nakita yan.
มิดแอบ
Meron dito Phoenix.
นี่ถ้าขึ้นได้ โอ้ยโอ้ย
For you.
You disappoint me.
ถ้าเข้าได้มันจะง่ายเลยเห็นไหมครับ5คน ไม่ยืนซ้อนกันนะ ทุกคนเนี่ยแต่ละ
Sulok.
One enemy remaining.
Yes, sir.
เกือบแล้ว ฮะ
Nice.
ไม่ได้แทบไม่ได้ทำอะไรเลย
Nice.
ทุกคน เล่นดีมากคือคุยกันแบบ
They're losing heart.
ว้า เอ้ยชอบว่ะอะไรวะเนี่ย คือการเข้าแต่ละคนคือ ไม่มีใครซ้อนใครเลยนะแม้แต่ผมก็ยังไม่ยืนนะ ถ้าสังเกตดีๆผมจะยืนหลังสุด
Anyone need something?
What do you need?
แล้วแลก็จะไปยืนเดี่ยวเพราะ
Dami pala natin pera.
เป็นตัว เดี่ยวได้ เลน่าก็จะ
Yung baril ko, round 1 pa eh.
วิ่งบุกให้เพื่อนเพราะตัวเองมีลูกตา แล้วก็โอเมนก็จะยืนติดกันเลยเนี่ยยืนติดกันเลย ผมก็คอยดูหลังให้เพราะ slow อะไรก็ปิดช่องที่เพื่อนไม่น่าเข้า นี่สมมติผมปิดตรงนี้ไปอ่ะเพื่อนก็จะเข้าข้างบนละ
Fire in the hole!
Holy shit.
Heaven, heaven.
Heaven โอเค
Patay na, patay na.
Joke's over! You're dead!
Yung brim nila nasa base na lang nila palagi.
Paplant ako.
Sige, plant ka na, plant ka na.
Wall raised.
โอเคผมปิดไปเลย ให้มันเหลือทางเข้าทางเดียว เอาแล้วจอมาแล้วจอมาแล้ว
Here.
อ๋อ เห็นไหมแฟนทอมใกล้ๆมันจะระยะดีกว่าโหยิงโดนตัวเดียว
Last player standing.
โอ้โห
Low, low, low.
เกมนี้อาจจะ
Low na rin yung ano, yung brim nila.
โหโซว่า ตั้งแต่
Doon parehas.
เกมสอง
Ah, low parehas yan.
ยังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลยเหรอ รู้เลยปืนใคร รู้เลยปืนใครซื้อมาไม่ได้ใช้เอง
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยยิงทะลุโอเครอ timing
Nice one.
โหปืนใครเนี่
Don't worry, you're with me.
ย แหม
Sad fools stand.
ถือว่ายื้อเวลาให้เพื่อนได้ระยะหนึ่ง เอาไปเลย
Thanks.
ใครซื้อให้อ๋อผม หมดตูด
Anyone need something?
หมดตูด เหลือ1,000ฮะอะไรจะแลกเหรอ เอาไปดิ
Thanks.
<laughs> อยากได้ <laughs> เราไม่
Together.
ให้ซื้อให้อ่ะไม่น่ากดขอเลย ปืนสวยใครๆก็อยาก ได้
Enemy spotted.
ไม่ขอแลกเลย
Low yun, low yun. Yung raise.
Healing you.
ที่จริงผมไม่น่าหิวนะ ไปเอาบอมก่อน
I have the spike. Let's rush.
เอ้ยเราติดตรงนี้อีก ไม่เป็นไรผมมีรีไวท์
Wall raised.
One enemy remaining.
Nasa base nila yung isa.
วางก่อนเอาแต้ม
Spike planted.
Ay, sa heaven na pala.
แทบไม่ทำอะไรเลย
Nice, nice.
เลน่ากับแรดคือวิ่งขึ้นไปสองคนแล้วก็ไปเก็บ
Thanks.
หมดเลย
That was good, but we are not done.
Anyone need something?
Anyone need something?
Tara, tara, try natin B.
ดีเกินเหมือนผมมาเกาะเขาอะไม่ได้ทำอะไรเลย มาซับอย่างเดียว
I need this. Thank you.
Thanks.
<laughs> ยังมา โอ้โอ้โอ้
Thanks. Let's rush. Let's rush. Barrier created.
โอ้โอ้โดน
Oh, give up.
เดินได้ปะ เดินได้ไม่รู้
Here.
ผมต้องเดินอ้อมก่อนมีคนมา
Mid.
โอ้
Garage tsaka heaven.
ขอเพื่อนไป
One enemy remaining.
นี่ เฮ้ยเอ้ยวิ่งมาแล้ว สวย
Nice, nice.
Thanks.
Still just human.
โอ้ assist เยอะจริงๆคนคนนี้
Watch them run when lit by my sonar.
มาเพื่อซับจริงๆ
That's when we strike.
Anyone need something?
เขาเกิดมาเพื่อซับ เกมนี้อาจจะเป็น 13-0 เลยก็ได้นะ เพราะทุกคนเล่นดีมาก โอ้โห ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ใน Rank มาก่อน ส่วนใหญ่มักโดนเอง
Joke's over! You're dead!
ข้างบนมา
Here.
อ๋อ อ๋อโซว่าตาย
One mid, one mid.
Sige, sige, sige.
Barrier created.
Planted.
อยู่นี่แล้วกัน เพราะตรงนู้นผมปิดไว้ ก็จะมีแค่ดู แค่ข้างบน
One enemy remaining.
โอเค ทางนู้น
Base nila, base nila.
Here.
Last.
ขอมั่งเฮ้อะ ขอข้ามมั่งเฮ้อะ เออ
I am a mountain.
โหเป็นไง ในที่สุดก็ได้นี่สักที เมื่อกี้น่าจะชุบนะ
Last round before the switch.
Don't
เมื่อกี้น่าจะชุบ
spend it all before it's gone.
ลองชุบไว้นานมากแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เลย โห ไม่ค่อยมีคนตาย
Can I get a drop?
พอมีคนตาย
Thanks.
เอ้า
GG.
GG!
Attackers win.
Out of my way.
ฝั่งนู้นยอมแพ้ เป็นการอัดคลิปที่คิดว่าไวที่สุด แล้วก็ อัดไวที่สุด จบไวที่สุดด้วย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห damage แทบ โหถ้าไอ้นี่อยู่นะก็ แทบไม่ต่าง โอเค เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอใหม่ part หน้ากันนะครับผมก็ part หน้าจะเป็นอะไรก็ ติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย